มาแล้วครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาติดตามผลการทำสาวมะละกอ และก็การชำต้นมะละกอผ่านไป7วันที่เกษตรวันหยุดภานุ พาพี่น้องหัวใจเกษตรเราทำดูนะครับ การทำสาวมะละกอแล้วก็การชำมะละกอก็เป็นการขยายพันธุ์ต้นมะละกอจากต้นเดียวได้หลายๆต้น หลังจากที่เราเพาะเมล็ดต้นมะละกอต้นกระเทยได้แล้วนะครับ เราก็จะมาขยายพันธุ์ต่อเพื่อที่จะให้เราได้ต้นมะละกออีกหลายต้น เป็นต้นกระเทยแล้วก็ไม่กลายพันธุ์ด้วยเทคนิควิธีการทำแบบง่ายๆนะครับ อายุของต้นมะละกอที่นำมาชำวันนี้ก็อยู่ที่2เดือนนะครับ เพราะว่าเริ่มออกดอกแล้ว เราก็จะรู้ชัดเจนว่าเป็นต้นกระเทยแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาชำลงในกระถางแบบนี้นะครับวิธีการชำก็ดูในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราทาด้วยว่านหางจระเข้แล้วก็ทำแบบควบแน่นนะครับ ใช้ถุงยางมัดไว้แบบนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ต้นมะละกอคายน้ำแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ผ่านไป7วันเรามาดูกันนะครับ ผ่านมา7วันต้นที่เราทำสาวก็เริ่มแตกยอดใหม่ตามข้อตาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะแทงยอดใหม่ขึ้นมาเป็นการทำสาวมะละกอจากต้นเดียวก็จะแตกได้หลายๆยอด เราก็จะขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้นที่เราชำก็เริ่มแตกตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังรากเริ่มเดินแล้วนะครับ อยู่ด้านข้างนี้นะครับ มาดูต้นที่เราชำนะครับ อันนี้เป็นการชำจากลำต้นนะครับ เริ่มแตกข้อตาแตกยอดออกมานะครับ รากก็จะเริ่มเดินแล้ว ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เป็นการควบแน่นแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆที่คอมเมนต์มาว่าตายแน่นอนดูให้เห็นเต็มตาเลยนะครับ ว่าผ่านมา7วันรอดแน่นอนนะครับ สิ่งที่เกษตรวันหยุดภานุนำมาแบ่งปันก็คือทำแล้วประสบความสำเร็จ ก็มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราไปทำตามนะครับ ทุกขั้นตอนเราทำได้แน่นอนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเราดูเรื่อยๆนะครับ วิธีการชำมะละกอได้ผลแน่นอนเป็นการขยายพันธุ์ที่ได้ผลและก็ได้มะละกอหลายๆต้นจากต้นเดียวดีกว่าการเพาะด้วยเมล็ดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการขยายพันธุ์มะละกอที่ได้ผล ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนพี่น้องหัวใจเกษตรเราด้วยนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ